บ่ทันออกมามาซื้อ
คือคืออาจารย์ อาจารย์เน้นเก้าหกเนาะงวดนี้โอ้เรียกขยัน โอ้ย
มันมันบ่ออกมาโดดแล้วเด้
นั่นละถ้าได้ออกนำเป็นตีของ
แม่น
อยากได้เลขเด็ดต้องคนกับช้าง ก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมแวะกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
อาจารย์เน้นเก้าหกเนาะงวดนี้โอ้เรียกขยัน
ออกดูบอกเก้าหกนี่
โอ้ย
มันมันบ่ออกมาโดดแล้วเด้
นั่นละถ้าได้ออกนำเป็นตีของ
แม่น บ่ได้ออกโดนแล้วเด้
เก้าหกหกเก้าอยู่นี่แหละ
แม่น ออกมาตัวใดก็ได้
นั่น นั่นแหละ
เก้าหกหกเก้านี่
หกเจ็ดเจ็ดหก นั่น
เจ็ดหกหกเจ็ดนี่เลขดังทั้งสีขอรภูมิ
โอ้เลข
เจ็ดหกเจ็ดหก
เจ็ดหกหกเจ็ด
อ้าว มันมันเป็นจังซี่
ครับ
เอ่อ ห้าเจ็ดเจ็ดสาม เลขอัน สีขอรภูมิกับหกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสาม
แมนห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสามหกเจ็ดสาม
สี่เจ็ดสามแมนเบิด
สี่เจ็ดสาม
เอาไร
เลขสีขอรภูมิเลขว่าท่าใดครับเลขสีขอรภูมิ
บ่รู้คือกันได้ยินแต่น้องมันโทรมาบอก
เพิ่นได้มาจากไสเนาะนี่เนาะ
คือว่า
ซื้อห้าร้อยถือรางวัลที่สามก็โอ้สุดแล้ว <laughs> สุด สุดความสามารถเลยล่ะซื้อซ้ำนี่ถือรางวัลที่สามผมก็เงินคือกันนะลางคนเขาซื้อเป็นปึกเขายังบ่สะ
แมน
เป็นเลขฝันบ่ครับอาจารย์มันเป็นเลขอีหยังครับผม
เลขเดา
เลขเดาเลขเดา
เลขเดาเอา
เพราะว่าเป็นอย่างที่ซุ้มไหนบ่ทันออกเอาจับมาใส่กันเอา
เพิ่นเน้นเก้าหกงวดนี้
อืม
มั่นใจเก้าหก
มันส่วนมากมันกันน่ะสิเน้นพวกอัน ซุ้มเจ็ดซุ้มสามซุ้มสองนี่แหล้ว เบิ่นมาอีกนี่ เลขมันสิอยู่ประมาณเครื่องกลางนี่นะ
อืม
จะได้เลี้ยวโหวตย้อนอาจารย์นี่ละ
เลขเลขห้าเลขเจ็ดเลขหกนี่แหละไหลลงมาโลด
รางวัลที่หนึ่งแล้วเลยล่ะ บ่เหลีย
อันนี้ก็ซื้อเบิดแล้วนี่อัน สามเจ็ดเจ็ดสาม
นั่น
ซื้อไว้ ตีกาไว้แล้วเด้
ถือกับเลขเล่าอีก <laughs> ปีเลย
เพราะว่ามัน หนึ่งมัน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 ความเดานี่ ปีปีว่างจำพรรษาปีก่อนสิมานี่เนาะ ถูกทุกงวด
ถูกทุกงวดเลย
ทุกงวด
อื
งวดละเท่าใดหูบ่งวดงวดละสองสามพัน
ม สามพันบาท
สามพันสามพันเลย
สามพันเงินซื้อ
สามพันบ่แม่น
สามพันเงินได้
สามพันบาทได้
สามพันเงินได้
โอ้สามพันเงินได้
อืม
มางวดนี่จังได้แปด
อืม
เพราะว่าเป็นอย่างที่ นึกนึกมาแล้วนี่ การแผ่เมตตา มันดี
อืม
เมียนนี่เลียอาจารย์
พรหมวิหารสี่เด้อ
นะครับครับครับผมเสียอยู่แผ่เมตตา
เพราะว่าเป็น
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
หยังที่ คุ้มรักษาเทวดาคุ้มครอง
ครับ
พวกผีดิบผีเปรตผีหยังนี่รักษาเฮาเบิด แล้วเทวดาหักหอมเฮาอีก
อยากถามอยู่พระอาจารย์มื้อนั้นผู้ขาฝันมื้อวันเกิดพอดีแม่ฝันเห็นเทวดาเพิ่นลงมาคุยกันคือเฮาญาติโยมคุยกัน
นี่ฝันเห็นดู
เด้อ
อื
เจ้าที่เจ้าทานนี่ฟ้อนให้เบิ่ง
ม
นี่ล่ะ
เลยนะ
โอ
อย่าไปเฮ็ดให้เพิ่นย้านเด้อ
้ โอ
หันหลังฟ้อนให้
้
นอนสมมติว่านอนอยู่ข้างนอกสินอนอยู่อยู่คุณเนาะ
ครับ
อืม
นอนอยู่นอนอยู่เตียง
อืม
เพิ่นยังมาคุยกัน
อืม
พวกที่ฉันเป็นคนไฮโซเด้อค่ะว่าซั่น
อืม
ใส่ชุดสีสีเขียวสีอันนี้สีจังซี่ละเนี่ย
อืม
บาดนี้ เพิ่นก็เปิดโทรศัพท์เป็นฟ้อนว่าซั่นเปิดดนตรี
อืม
เพราะว่าเป็นหยังแก เนี่ยเวลาสิเฮ็ดเวียกยามใดก็อยู่นี่คือกันนี่
อืม
สิเปิดดนตรีแห่ ฟังแล้วก็ เฮ็ดเวียก อยู่นี่ เฮ็ดเวียก
เขาว่าอันฝันดีว่าอาจารย์ฝันเห็นเทวดาเทฝันเห็นนั่น ไม่จังใด
ส่วนมากนี่ ฝันสิได้ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วทางที่ดีนี่คือ เห็นพระเห็นเจ้าเห็น อ่าภูมิที่ดี
ผมฝันเห็นแต่พระแล้ว
เพราะว่าเป็นอย่างตี มันบ่เคยถิ่มสูตรมันมันบ่เคยถิ่มอันแผ่เมตตานี่
เห็นแต่หลวงพ่อ
เมตตาอันนี้นี่สวดมาตั้งแต่บวชเกือบอ่าพรรษาพรรษาที่สอง
แผ่เมตตานะอาจารย์
เมตตาไงนี่แม่น้
โอ
ตะกี้นี่สวดนี่สองชั่วโมงบ่ทันจบเด้ บัดนี้มันสวดดูหลายบัดนี้ ประมาณยี่สิบนาทีจบ สวด
งวดนี้งวดนี้อาจารย์มักตัวใดที่สุดครับงวดนี้ในในใจเลยที่
ในใจนี่ ที่ว่าซื้อไว้นี่เนาะ
ครับ
อ่าที่ว่าเฮาแล่นลัดหน้าลัดหลังไว้คือเฮาลัดป่านี่แหละ
มั่นใจที่สุดนะ
มั่นใจที่สุดนี่ มีหลักห้า
ลักหา
แม่น
จับคู่ให้ได้บ่ครับอาจารย์ครับผมจับคู่ได้บ่
จับคู่นี่บ่ได้
แต่แต่มักนี่หา
แต่ว่าหลักห้านี่แท้
หานี่มาแท้
มาแท้
มาในหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยก็เป็นไปได้
แม่น
เออเราจับหลัก
อืมจำหลักหา
จับหลักเอา บัดนี้เขาซื้อกลับหมุนไปหมุนมา
ครับครับ
คือว่าเลขซุ้มยังท่านออกเขามาหมุนเอา
หา โอ
อื้ ม
เกตบ่ท่านออกเขาเอาเกตมาจับใส่
ครับ
ครับเจ็ด
สามบ่ท่านออกเขาเอาจับหมุนมาใส่
โอ้
โอ้จับเอาเจ็ด
ต้องเข้าใจจังซี่
เจ็ดเจ็ดมาใส่หาสามมาใส่หาตัวที่สมมุติเนาะ
ครับ
แม่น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 
ที่ที่มันบ่ออก แต่
สมมติว่าแปดบ่ท่านออกก็เอาแปดมาใส่
แปดนี่มันออกมาแล้วก็เลยตัดถิ่ม
แต่ให้หายืนนี่หายืนหลักใดก็ได้
โอ้ หายืน
หายืนลักได้ก็ได้
เอาสิเฮาสิฮู้ได้จะได้เขาให้ยืนหลักใด
ก็บ่รู้แล้วอันนี้ก็บ่รู้คือกันเพราะว่า
ตามตามตามอาจารย์ อาจารย์นี่มักนี่มักรักใดที่สุดครับรักหานี่ อยากให้อยู่รักหน่วยรักสิบนะครับใน
หลักนี่คือหมายความว่านี่หลักหานี่คือเป็นเป็นหลักหน่วยจ้ะ
ให้เป็นหลักหน่วย
ลักหน่วยลักหน่วย
อืมให้ยืนเป็นหลักหน่วยไปเลย
หลักหน่วยถ้าแม่นเล้ข
โอ
เลขที่ว่าสิมาเทียมข้างมันนี่คือเอาเลขตัวอื่น
เอา เอาเอาที่ว่าบ่ทันออก
มาเทียม
อืม
แม่น
โอ
โอ้ยืนยันเด้อ
้
เอามาเทียมเอาเลย
ครับ
ยืนยันยืนยันยืนยัน
ยืนยันเลขห้าให้อยู่หลักหน่วยเนาะ
แม่น
นะครับ
ครับ
ถือมานี่ประมาณจังงวดแหละครับตามที่ถือมานี่ตั้งแต่ ไล่ๆมานี่
จำได้ว่าอาจารย์
นับบ่ถูก
นับบ่ถูก
นับบ่ถ้วน
โอ
ถือทุกงว้ด
ครับ
ถูกแทบทุกงวด
งาน
แต่
แต่ว่า
โอ้
ถือน้อย
มามาอยู่นี่เพิ่งถือ
ครับโอ้
ถือรางวัลซ้ำนั่นนะ
เออรางวัลเนาะ
รางวัลที่สาม
รางวัลที่สาม
ได้รางวัลที่สามได้รางวัลใหญ่เลย
อ่าเพราะว่าซื้อซื้อมาเบิดเงินอยู่ประมาณสองสามหมื่นนี่แหละเพิ่งมาถือนี่
อืม
มาถือรางวัลที่สาม
ครับ อืม
โอ้เต็มเต็ม
เพราะว่าเป็นอย่างที่ ก็บ่แล้วก็บ่เครียดแล้วก็บ่เสียใจ
โอ
เพราะว่า
้
มันมีแต่ขาดตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่งเด้ สมมติว่าซื้อ
อืม สี่สามออกสี่สิ
ซื้อซื้อสามแปดสามงวดนั่นมันออกไปอันแปดสี่
โอ
โอ้เต็มหนึ่ง
้ ลงผิดแต้มเดียว
นี่นะ
ก็บ่เสียใจ
บ่เสียใจเพราะว่าเป็นอย่างที่บุญของพระท่านถึงมีแต่บอกว่า
อืม
เขายังไม่ท่านให้
อืม
ถึงเวลาเขายังสิให้
อาจารย์นี่บ่แม่นสูตรคำนวณบ่แม่นสูตรหยังแต่เป็นสูตรเดา
เป็นสูตรเดา
สูตรเดาสูตรก็คล้ายว่าสูตรผีบอกแล้วเนาะบอกง่ายจะไป
แต่ว่าบ่ บ่พลาดจักงวด
ครับ
มันมันแต่ว่ามัน
บอกง่ายๆว่าบ่พลาดจักงวด
เว้าเว้า เว้าตามเว้าเด้อ ซื้อน้ำกู้แอนนี่
อืม
เพราะกู้เพิ่นก็อยู่น้ำนี่ ตัวลักตั้งไว้นี่คือว่าถือบัดทุกงวด
อืมตัวหลัก
ที่ตั้งไว้นี่คืองวดนี่ตั้งหลักหาไว้นี่
ตั้งหาตั้งเออ
ลักหาไว้แล้ว
จะได้ก็มีหา
มี
ขันบ่บนกะลัง
แม่น
หรือบ่ดีมาทั้งเทิงทั้งใต้
บโล
อืม
โอ้ตอบบ่ถือ
<laughs> เพื่อตั้งให้เราเด้
ตั้งให้แล้ว
ตั้งตัวเดียว
ตั้งให้แล้ว
เพราะว่าอันนี้ก็จะให้ไปบอกว่าตรงๆว่ามันเป็นตัวนั้นตัวนี้มันก็
อื
แม่นมันก็บ่
บ่ถูก
ม
แม่น
ได้เนาะ
เพราะว่าอันนี้ก็เป็นสงฆ์
อันอันตัวออกไปแล้วตัดออก
โชคและดวงวาสนาของไผของ
อืม
แม่นดวงไผดวงมัน
มันเนาะ
แม่น
ครับ
แต่ว่าอันนี้อันนี้มักหาซื้อๆบ่ได้ว่าบอกให้ซื้อเด้
ยัง
มาหายซื้อ
เออมักหาซื้อ
ครับ นะครับเป็นแนวทางซื้อนะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับผม
แม่นทางบ่ได้บอกว่าอัน
หันไปถ่ายเอา
ครับ
ซื้อตัวนั้นตัวนี้บ่แม่น
อาจารย์กับ คนมีเส้น
อืม นั่นเด้แว่ๆอยู่
สูตร สูตรเดาวันเถอะสูตรเดาครับผมสูตรเดาเดาแต่เดาเขาดีหรือ
สูตรเดา
นี่ว่า
เดาเขาอีหลี
ครับ
แม่นคือเฮาว่าตัวใดมาเฮาก็อันนี้เนาะ
เพราะว่าซุมบ่ทันออกมันก็ เฮาเฮาเฉลี่ยใส่ที่ละอันงวดอ่าในไพ่อันปีนี้นี่ตัวใดมันออกเบิ้ลดีกว่ากันเฮาก็จับมา
โอ้เทคนิคง่าย
ตัวที่ว่าโดดๆออกนี่
เทคนิค
ๆเทคนิคง่ายเลขเบิ้ลนี่
แม่น
เขาจะมาใส่เลยป่ะครับ
จับมาใส่เลย
ถือ
อ
ตัวใด
จนว่าจำงวดบ่ได้เนาะบ่จำกัดงวดเนาะเรา
ื ม
หนึ่งถ้าแม่นเฮาจะซื้อลอตเตอรี่มามาตรวจนี่เฮา
ถือมา
ครับ
เฮากักไว้เลยเก็บไว้อย่าเพิ่งถิ่มแหม
อืม ครับ
อืม
อักไว้อักไว้ อันนี้เช็คเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้
อืม
เช็คเบิ่งในโทรศัพท์ก็ได้เช็คเบิ่งโอ้เดือนนั้นมันออกตัวนี้เดือนนี้มันออกตัวนี้ แล้ววันอันนี้มันถูกมันมันเข้ามาตัวนี้
อยู่เช็คตามปีตามเดือน
เขาต้องเช็ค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 
เช็คตามปีตามเดือนนี่
อืม
อืม
วันที่สิบเจ็ดปีที่แล้วมันออกตัวใดค่ะอาจารย์
ตามไล่มานี่ เบิ่งกันนะนั่น ขนาดอัน ถือกันรางวัลที่สามแล้วเขามันก็ แปดห้าแปดมันบ่
แม่น
แปดห้าแปด
โอ้เรา
อันนี้ก็ยังมักมักแปดนี่คือเก่าอยู่เนาะเอาเอาเอาแปดใส่ห้านะ
นั่น
น่ะเอามันก็ยังเข้าเพราะ
อืม
นั่น
ว่าเป็นอย่างที่เลขมันเบิ้ลน่ะ
โอ
อืม้
เราจับสูตรง่ายๆตัว
อืมเทคนิคเทคนิค
เทคนิค
ครับจับสูตรได้ สันเราจะถือมาตลอดเลย
แบบที่ว่าเขาเอาเอาเอาเลขเบิ้ลนี่มา
อืม อาจ
มามามาจับ
แม่นคือเราว่าเด้เอาตะเลขตัวเก่าๆล่ะมาออกสลับซ้ายสลับขวาอยู่นั่นตัวใด
แม่น
แต่
บ่ทันออกก็มาจับใส่แล้วว่าแม่น
เอามาจับใส่เอา
แม่นคือเราว่านะ
งวดนี้ยืนยันเหมือนเดิมห้า
ห้า
นะครับ
อ่า
ห้ายืนห้ายืน
ห้า อยู่หลักหลักหน่วยน้ำเนาะ
ลักหน่วยพอ
หลักหน่วย
ครับยืนยันแล้วนะครับห้า
ห้ามัก
แต่ว่า
หลักหน่วย
อืม
แต่ว่ากับ นี่ซื้อกับ บ่ค่อยกลับเลยล่ะ
ตรงตรงมิได้ถึง
อืม
ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะโหลด
ตรงตรง น่ะเห็นบ่
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าไปเลย
แม่น
บ่มีหาหกหาหกหาสี่เลย
แม่น
โอ
หลักหน่วยก็คือหน่วยสิบเออแม่นอยู่ท้าย
้สาธุ
นี่พระครูเพิ่นบอกเนี่ยเอานี่ซื้อน้ำกันนี่ตอนเพิ่นเล่นนะ
อืม อืม
แม่น <laughs> พระครู
เพิ่นบอกกันเอาคือบ่กลับแบบสี่แปดแปดสี่ว่าซั่นบ่ต้องพ่อว่าซั่นเป๊ะว่าซั่นซาเล้งนี่มันออกกลับ
ออกสี่แปดเลย ออกสี่แปด
ออกสี่แปด
อืม
โอ้นึกนึกว่าเลขต่ำมันสิมาออกหลังให้ มันบ่ออก ซื้อบ่หลายจ่อยได้สามตัวหนึงเนี่ย
บัตร บัตรตั้มบัตรออกอันทั้งหน้า
แม่นมันมันบ่ค่อยมีเด้อเลขต่ำออกหน้าน่ะ
ตัว บ่บ่เคยมีดอก
อืม
บ่ค่อยมี
เลขต่ำในแม่ถึงจะได้ครับเลขต่ำเลข ศูนย์ใช่ไหม
เลขหน่อยนะ
เลขมันน้อยมันน้อย
เลขหน่อยลักหน่อย อืม
เลขหน่อยนะ
แล้วว่าเราสิออกแปดสี่ตัวแปดนี่มันหลายก็สี่
อ๋อ
อืม
นะมันเลยบ่
อ๋อเลขสี่แปด
เออมันเลยออกสี่แปด
อืม
งวดว่าโอ้แทบทุกงวดอันถามชาวบ้านโลดเขาหูเบิด เพราะว่าไปซื้อว่าเป็นหยังก็บ่กลับเป็นหยังก็บ่กลับโลด
อืม
หมุนเลี้ยวๆกันพุ่นเหรอ
อืม มักสื่อสื่อเลย
เพิ่นให้หาลักหน่วยยังวะนำมาโหลด
แม่น เพราะว่ามันเป็นหยังที่
บ่พลาดดอก
มันมันจิตใจแบบที่ว่ามัน หนึ่งมันก็บ่มันเบิกบานอโศกเศร้าอหยังแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติ
อืม
เฮาก็บ่ได้ว่าเสียหมกเสียใจอีหยังเพราะว่าหนึ่ง เฮาซื้อเฮาซื้อแบบว่าบ่ให้เสียหมกเสียใจ
อืม
บ่อย่าอย่าให้ เฮานี่เป็นทุกข์กับมัน
โอ้ยแม่นนี่หลีอาจารย์คือผมล่ะถือบ่ถือกะห่าวคือเราอะ
อีหลีตัว
<laughs> ถือกะห่าวบ่ถือกะห่าว
นี่
<laughs> เฮ็ดให้ใจม่วนไปเลย
เชื่อว่าถึงรอบที่สามนี่บ่มีไผฮู้เด้ ย่างมา กูแอนพาไป ขึ้นเงินในหน้ากัน
แต่ว่าผมบัดหูนะ
นี่แล้วนี่แล้วเงินนี่
เดาเอาได้อาจารย์
ไป สองหกหกแปดห้าแปดเอ้ามันถือเรื่องนี่ว่าท่าน
ป้าสกโต
ใบนึงเดียวตัวนี้โอ้ยเอาเอาเอากวดอีกกวดอีกไปเรื่อยๆใจเย็น
รางวัลรางวัลที่เท่าไหร่รางวัลที่สาม
วันที่สาม
ที่สามเต็มเต็มเลย้ใบหนึง
โอ สาธุสาธุ
นั่นแล้ว
สาธุ
นี่ละเพิ่นสิมาผ้าสร้างโบสถ์นี่แล้วงวดนี้ล่ะ
ปฏิมาสร้างโบสถ์นี่
สาธุให้ได้
งวดนี้ละ
นี่ครับ
ถูกไหมแม่
อาจารย์ได้รางวัลใหญ่เลยล่ะงวดนี้
ครับปฏิมาพามาสร้างโบสถ์
บ่แม่นว่า
ง่ายก็ได้ใบเดียวเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมัน เขาขายของเขาเฮ็ดเป็นใบเดียวนั่นน่ะ
เขาเคยถือเด้อ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งอยู่สามงวดก็มีเจ้าเดียวเดียวไหม
แมน
ตามผมเบิ่งข่าวติดตามข่าวดอกว่า ไปตั้งเงืดคืออย่างจ้ะ
อย่างนี้คือการแผ่เมตตาให้ดูเทวดาดูดู
หาลักหน่วย
อืม
เทวดาจะรักษาคุ้มครอง
โอ้ยผมสิเฮ็ดน้ำอยู่ดอกว่าต่อไป
เลยบอกแม่พระอาจารย์เลยบ่อยากนั่ง
แค่
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง